ค่ะ สวัสดีค่ะ เซตออฟคาเฟ่ สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าเห็นไหมคะ หน้าจะกรอบเด้งนะคะ ข้างในนุ่มเนาะ ต้องให้หน้ากรอบเด้งในนุ่มอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ผ่า ผ่าครึ่งนะคะ วิธีการกะ กะ กะง่ายๆเลยค่ะคุณลูกค้า เราจะได้ทานของอร่อยไม่มีแป้งและน้ำตาลกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่พิมพ์เนาะ พิมพ์สามเหลี่ยมนะคะ สอบถามได้นะคะ พิมพ์เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ซื้อที่ไหน ใครอยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์มาเลยค่ะ ทางร้านยินดีบอกนะคะ ช่วยกันค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้ โควิดแบบนี้เราต้องช่วยกันนะคะ ช่วยกันเราอยู่ เห็นไหมคะ ใช้มีดคมๆหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ตัด ตัดใส่
นี่นะคะเราต้องซื้อมีดแบบนี้เนาะ
แพ็กเกจจิ้ง นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นแพ็กเกจจิ้งของเค้กนะคะ
นี่เป็นเค้กจริง นี่เป็นเค้กใบเตยของเรานะคะ
เนื้อเค้ก
แล้วก็มีเค้กใบเตย
ใช่ นี่ดูเนื้อ
โอ
เด้งดึงเด้งดึง
้
น่าทานกันเลย ใส่เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งกล่อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ Mamy2Va เองค่ะ
สุดท้าย จะให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ